ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อันธิกา สวัสดิ์ศรี คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปะและการออกแบบ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้เปิดเผยถึงการสนับสนุนรถตู้ตรวจโควิด -19 ความดันบวก โดยระบุว่าการพัฒนารถตู้ตรวจโควิด -19 เริ่มมาจากการระบาดของโรคโควิด -19 ในระลอกแรก จนถึงปัจจุบันที่มีการระบาดในระลอกที่ 3 ที่ถือว่ามีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นจึงได้มีการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม เพื่อร่วมช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เชิงรุกในพื้นที่ต่างๆ ทั้งนี้ในปัจจุบันได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อผลิตนวัตกรรมดังกล่าวเพิ่มเติม เพื่อนำไปสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นโดยขณะนี้ได้มีการระดมทุนเพื่อนำมาผลิตและพัฒนารถตู้ตรวจโควิด -19 ความดันบวก เพื่อนำไปส่งมอบให้แพทย์และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการนำไปปฏิบัติงานต่อไป
ระลอกล่าสุดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแรงกว่าระลอกแรก การทำตู้มันไม่ทันการ แล้วก็โดยเฉพาะล่าสุดที่เกิดคลัสเตอร์ที่คลองเตยเนี่ย เราก็เลย หาแนวทางว่าทำยังไงให้ไปช่วยแพทย์ได้มากที่สุด ก็พบว่า มีรถนะคะที่สามารถเคลื่อนที่เข้าไปยังคลัสเตอร์ได้ แล้วก็ข้างในเนี่ยใส่บุคลากรเข้าไปอยู่ท้ายรถ แล้วก็เอาไปเก็บเชื้อ ทำ swab เนี่ยได้ด้วยเผอิญทางลาดกระบังเนี่ย เมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยทำรถตรวจอย่างเงี้ยค่ะ เก็บหาเชื้อกับซูซูกิ แล้วมีหมอแลบแพนด้าเป็น partner ร่วมก็คือ 3 ฝ่าย เบื้องต้นเลยเนี่ยเราเริ่มระดมทุนตั้งแต่วันที่ 6 นะคะ จนถึงเมื่อคืนนี้เราเช็คยอดตอน 5 โมงเย็นก็พบว่าเราได้แล้ว 15 ล้าน ซึ่งเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 10 คันแน่นอนตอนนี้นะคะ และเราคาดว่าเราจะปิดรับบริจาคเนี่ยก็คือวันอังคารหน้า ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 12-13 คันเนี่ยค่ะ แล้วก็จะส่งมอบกันวันที่ 18 คันแรกนะคะ
ทางด้านของแพทย์หญิงทิติรัตน์มักคุ้น นายแพทย์ชำนาญการศูนย์บริการสาธารณสุข 39 ราชบูรณะ เป็นอีกหนึ่งศูนย์บริการทางการแพทย์ที่ได้รับการสนับสนุนนวัตกรรมจากสจล.โดยได้กล่าวว่านวัตกรรมดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเพื่อใช้ตรวจคัดกรองเชิงรุกสำหรับผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งหลังจากที่ได้ใช้งานพบว่าการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สามารถเข้าถึงชุมชนได้อย่างง่าย มีความปลอดภัยทั้งผู้ปฏิบัติงานและผู้เข้ารับการตรวจ
ทางศูนย์บริการสาธารณสุข 39 นะคะ เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับความอนุเคราะห์ ให้ใช้รถตู้ swab test นะคะ จาก นวัตกรรมที่ทางสจล.ค่ะ ได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการตรวจคัดกรองเชื้อโควิด-19 เชิงรุกในเขตพื้นที่ราชบูรณะนะคะ และครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ การใช้งานของรถรู้สึกว่าสะดวกสบายดีค่ะ สามารถเข้าถึงชุมชนที่มีพื้นที่จำกัดได้อย่างง่ายอะค่ะ ในการใช้งานนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ ในเรื่องของการทำสวอปนะคะ ก็คือจะมีอุปกรณ์ถุงมือนะคะ อันนี้ก็คือมีส่วนช่วยเราได้เยอะนะคะ save ทั้งผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ save ทั้งคนไข้เนาะแล้วก็ข้างในเป็นแรงดัน positive นะคะ ก็คือก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็คือปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะคะ ก็คือตัวหมอเองแล้วก็บุคลากรของหมอค่ะ
พร้อมกันนี้แพทย์หญิงทิติรัตน์ยังได้ให้คำแนะนำสำหรับประชาชนที่ต้องเดินทางมาตรวจโควิด -19 ตามจุดต่างๆ ที่หน่วยงานภาครัฐเอกชนได้เตรียมไว้ โดยระบุว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอลดความกังวล สวมใส่แมสก่อนและหลังการตรวจหาเชื้อ ขณะที่เดินทางมาแนะนำให้เดินทางโดยรถส่วนตัว หรือประสานงานมาที่เขตเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง นอกจากนี้หลังจากตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วเมื่อกลับถึงที่พัก ควรถอดเสื้อผ้าเพื่อนำไปซักแยกชำระล้างร่างกายทันที และยังคงสวมใส่แมสเมื่อต้องอยู่กับผู้อื่นหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการติดเชื้อและแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น